เสียงโต้ตอบจากไหนอะ เฮ้ย ใช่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 พี่ใช่ใช่ ใช่พวกเขาใช่พวกเขา ใช่เขานะใช่เขา เราไปทางขึ้นไปก่อน เฮ้ยเนี่ยเขาอยู่ข้างบนนี้คนมันเขาอาศัยอยู่ข้างบนนี้แทนนะข้างล่างมันกลัวไฟป่าเหรอหรือว่าไงผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ เขาไม่กล้ามาหรือเปล่าหรือว่าผมไม่กล้าไปกันแน่ โอ้โห โอ้ โอ้ยเสียวตกเสียวตกมาก สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่นะครับผมจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปที่ถ้ำคนป่าทุกคนนะซึ่งวันก่อน วันที่ผมตามหาน้องต้นไม้ทุกคนนะก็ทำการตามหาต้นไม้เจอเรียบร้อยทุกคนนะเมื่อวานแล้วก็พี่เดี๋ยวรอดูคลิปกันนะทุกคนนะเพราะว่าน้องต้นไม้ก็ค่อนข้างจะ เหนื่อยจากการเข้าป่าแล้วก็กลับมาทุกคนนะก็มาหมดสติตรงบริเวณน้ำตกร้างทุกคนนะเราก็ไปเจอเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งมาบอกเราก่อนว่าเจอคนนอนหมดสติตรงซอกหินหนึ่งคนนะเราก็เลยไปดูกันสุดท้ายก็เจอน้องจริงทุกคนนะต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากแล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่คอย ช่วยเราตามหาน้องทุกคนนะก็วันนี้จะมาดูคนป่าว่าเป็นไงกันบ้างเพราะวันก่อนที่เจอคนป่านะโหไปหาอาหารแล้วเหมือนจะ หนีไฟป่ามาทุกคนเพราะว่าไฟป่ามันลามทั่วป่าทั่วผืนป่าทุกคนนะตอนนี้คือมันหลายจุดมากแล้วตอนเนี้ยแล้ววันเนี้ย ที่เนี้ยมีฝนตกไปเมื่อวานทุกคนแต่ว่าตกไม่หนักมากทำให้แค่มันดินแบบว่าเปียกๆชื้นๆนั่นเองไม่ถึงกับแห้งไม่ถึงกับเปียกมากเท่าไหร่นะคนนะ ก็ยังไม่แฉะมากเท่าไหร่ถือว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายจากไฟป่าทุกคนนะก็ต้องคอยระวังไฟป่าต่อไปจะไปดูคนป่าว่าเขาเป็นไงกันบ้างว่ามีอะไรกินกันหรือเปล่าผมเลยซื้อ น้ำซื้อขนมมาเผื่อเขานะเผื่อลูกๆเขาด้วยทุกคนก็ไม่รู้ว่าก็ซื้อได้แค่นี้ทุกคนนะก็เราก็ไม่มีงบมากมายก็เลยซื้อ แค่พอไหวทุกคนไปเยี่ยมเขาเราเอาขนมนี้ไปให้เขากินให้ลูกๆเขากินทุกคนไปทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้เราช่องพี่แฝด V2 ด้วยนะครับผม Facebook ก็ YouTube เลยนะครับผมสามารถไปให้กำลังใจเราอีกหนึ่งช่องทางได้ทุกคนไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันไปเยี่ยมคนป่ากันนะทุกคนนะไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางก็เป็นทางประจำที่เดินทุกวันนะทุกคนนะ วันก่อนที่มาทุกคนนะที่มากับเล็ก ก็กำลังจะไปเยี่ยมคนป่านี่แหละทุกคนแต่ว่า เจอคนป่าวิ่งหนีไฟป่ามานะก็เลย ถามเขาเรื่องน้องต้นไม้เจอน้องไหมเขาบอกว่าน้องเขาไม่เจอน้องทุกคน เขาหนีไฟป่ามาเหมือนอารมณ์แบบเขาไปหากินทุกคน แล้วก็หาสัตว์ป่าอย่างเงี้ยแล้วก็หนีไฟป่าเพราะว่าไฟป่ามันลามเร็วมากทุกคน วิ่งมาเจอเราเราก็ให้น้ำเขาดื่มนะเหมือนเขาจะหิวน้ำก็หายน้ำมากเลยพี่ ตรงนี้ก็มีฝนตกไปเมื่อวานค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะเปียกนะคนนะยังจะแห้งอยู่พี่ดูไหม ยังแห้งอยู่นะดู มันยังไม่เปียกมากเท่าไหร่ทุกคน เลยมาเยี่ยมเขาว่าเป็นไงบ้างเพราะว่าผมว่าน่าจะหากินลำบากมากตอนนี้ทุกคน ถ้าเป็นของเรื่องของคนป่านะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังกล้าออกจากถ้ำกันหรือเปล่า เพราะไฟป่ามันลามไปทั่วเลยพี่ เฮ้ยทุกคน นี่มันร่องรอยไก่ป่านี่ทุกคน นี่ เป็นร่องรอยการหากินของไก่ป่าทุกคนใช่ไหม เนี่ยมันคุ้ยพวกปลวกพวกมดกินนะทุกคน เนี่ยชัดเลย ร่องรอยไก่ป่าทุกคน ไป เจอกันต่อทุกคนก็ไม่รู้ว่าเจอเขาอยู่ถ้ำกันหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่า เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าจะอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าจะเจอเขาหรือไม่เจอ แล้วก็ตอนนี้น้องต้นไม้ก็ นอนพักตัวทุกคนนะแล้วก็ดูแลน้องต้นไม้ที่บ้าน ผมไม่หาโอกาสนี้มา เยี่ยมคนป่าดูว่าเขาเดือดร้อนแค่ไหน ก็ขอให้เจอเขาทุกคนนะจะได้นำขนมนี้ไปให้ ลูกๆเขาทาน จักจั่นดังมาก อ๋อ ผมถ่ายให้พี่ดูแบบยาวๆเลยทุกคนนะก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึงถ้ำทุกคนนะ ให้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างระหว่างทางที่เราเดินมา แต่รู้สึกอย่างแรกคือทางรกขึ้นนะคนนะ ทางมันเริ่มรกขึ้นกว่าเดิมนะ ถ้าหลังจากไฟไหม้ป่าเสร็จก็คงจะ รอฝนตกนะแล้วก็ ป่าก็อาจจะกลับมาเขียวเหมือนเดิม ต้องรอถึงวันที่ฝนตกก่อนทุกคนนะตกแบบหนักๆแล้วก็ ตกแบบต่อเนื่องพี่ โอ้โห ไม่ได้มาบ่อยๆก็ เดินเดินแป๊บเดียวก็หอบทุกคนนะ หอบไวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยเสียงคนป่าทุกคน เหมือนเขาเจอผมแล้วทุกคนนะ เพราะจุดที่ผมยืนเนี่ยเป็นจุดแบบโล่งๆที่สามารถมองเห็นจากจุดสูงๆได้ทุกคน จุดเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย เจอข้างบนนั้นไหม เหมือนยอดนั้นเป็นจุดที่เขาอยู่ เป็นถ้ำที่เขาอยู่นะทุกคน เมื่อกี้เสียงคนป่าทุกคนนะน่าจะไม่ใช่เสียงลิงหรือว่าเสียงพวกสัตว์ที่อยู่ในป่านะ น่าเป็นเสียงคนป่ามากกว่าทุกคน เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม เฮ้ย ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม ด้านบนเลยทุกคนด้านบนเลย นะตรงที่ผมซูมเลยทุกคนนะเห็นก้อนเนี้ย นี่คือจุดที่เขาอยู่นะซึ่งเขาสามารถมองเห็นผมได้ ในจุดที่เขาอยู่แต่ว่าผมไม่สามารถมองเห็นเขาได้นะเพราะว่าเขาอาจจะหลบ เพื่อไม่ให้ ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นทุกคน โอเค งั้นเป็นสัญญาณที่ดีทุกคนแต่ว่าเขาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่แบบว่าอดอดอยากหรือเปล่าเพราะว่ามันหากินลำบากทุกคน ไปพี่ เราขึ้นไปดูคนป่ากัน ผมก็ถ่ายยาวๆทุกคนนะ ให้พี่ดูแบบดูแบบเรียวไทม์แบบยาวไปเลย ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มอาการ ดีขึ้นเรื่อยๆทุกคน แต่วันที่ผมเจอน้องคือน้องดูผอมลงนะทุกคน หายในป่าไป4 วันทุกคนเกือบ4 วันเต็มนะ เจอวันที่4ช่วงเย็นทุกคน วันที่คือมีเด็กวิ่งมาบอกคือช่วงเย็นเลยนะ 4-5 โมงละ แล้วก็วันที่เจอน้องฝนดันตกนะทุกคน เหมือนวันที่แบบว่า ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายเจอน้องแบบได้ยังไม่ทันเจอน้องฝนตกก่อนนะทุกคนนะ ไปต่อเลยพี่ ร้อนอบอ้าวมากทุกคน โห ทางค่อนข้างจะรกเร็วมากทุกคน รกเร็วมากนะทางเนี้ย ฝนตกเมื่อวานก็ช่วยควันไฟน้อยลงหน่อยนะทุกคนนะ แต่ว่าก็ไม่น้อยลงเยอะเท่าไหร่ ยังมีควันไฟที่ฟุ้งตาม บนอากาศอยู่เฮ้ย ไม่ได้ยินนะ ผมลองโต้ตอบนะว่าใช่ พวกเขาหรือเปล่าถ้าใช่เขาส่งสัญญาณกลับมานะ ทุกคนใช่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  เขาโต้ตอบกลับมาทุกคนแต่ว่าใช่แน่ทุกคน เฮ้ยทุกคนใช่ เขาโต้ตอบผมกลับมาแล้วแปลว่าเขาจำผมได้แน่ๆทุกคนไป กันต่อเพราะคงจะไม่ไกลทุกคนใกล้ถึงแล้ว ต้องมุดตรงนี้ต้องมุดทุกคนต้องมุด เพราะเป็นซุ้มแคบๆ ที่ใช่ไหมต้องมุดเข้ามานะ ไม่มุดเข้ามาไม่ได้ทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะ ก็ขึ้นเนินไปอีกเนินหนึ่ง คือเราก็อยากจะ มาเยี่ยมเขาทุกคนเพราะว่า เราเป็นห่วงความเป็นอยู่เขานะ เราอาจจะช่วยเขาไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ทุกคนแต่ว่าเราเต็มใจที่จะทำให้เขาแบบ มีกินมีใช้บ้างนะ มีของกินเราแบบโคตรดีๆบ้างนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงหน้า ทางเข้าทุกคนแต่ว่าขอพักแป๊บหนึ่งเพราะว่า เหนื่อย มาก ฝั่งนู้นทุกคนทางเข้าเขา ใช่ไหม ช่องกอไผ่นะคือทางเข้าที่เขาต้องเข้าประจำนะผมไปเข้าประจำตรงนั้นอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ตรงชั้นบนหรือเปล่าเพราะมีชั้นบนอีกหลายช่องเลยทุกคนถ้ำเขาอะ มันไหลซับซ้อนมาก โอเคพี่ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วขอ ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อน ถ้าไงผมจะ ถ้าเข้าไปจะถ่ายพี่ดูอีกครั้งครับผม โอเคไปทุกคน ผมก็จะไปต่อทุกคนนะ เพราะว่า ถ้าไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะสายมากกว่านี้ทุกคนแล้วก็ จะรีบไปเจอเขาแล้วก็เอาขนมไปให้เขากินนะทุกคน ตอนนี้ผมมีแผนนะวันเนี้ยผมกะว่าจะชวนเขาอะ ไปหากินข้างล่างเขาจะไปกับผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ พาไปหากินแถวน้ำตกแถวบ้านนะ แถวน้ำตกร้างทุกคน ตรงนั้นนะคนไม่ค่อยเยอะอาจจะหลบสายตาคนได้ทุกคน ก็จะลองดูนะจะลองชวนเขาดูว่าเขาจะไปหรือเปล่านะเพราะว่าอยากเขาบอกว่าไปหากินใหม่ๆด้วยทุกคนนะถ้าไปเจออะไรใหม่ๆทุกคน โอเคไปทุกคนเข้าไปในถ้ำคนป่ากันทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างในกันหรือเปล่านะหรือว่าอยู่ในข้างบนถ้ำหรือเปล่าเพราะช่องทางเข้าถ้ำอ่ะมันมีหลายทางมากเลยพี่ ควันไฟเขานะตรงนี้ที่เห็นแบบขาวๆนวลๆนี่ไม่ใช่หมอกทุกคน เป็นควันไฟนะพี่ อ๋อ ต้องมุดต้องมุดต้องมุด ทำไมไม่เจอใครเลย โอ้ทุกคนต้นไม้ที่เขาอยู่ ต้นไม้ประจำที่ผมตรงเนี้ยที่ร่มๆใช่ไหม ใบไม้ร่วงหมดแล้วทุกคนมันแห้งหมดแล้วนะ มันร่วงหมดแล้วพี่ ใบไม่เขียวเหมือนเมื่อก่อนทุกคนนะ ไปดูข้างบนกันไปดูข้างในกันนะ แต่ไม่เงียบจัง ผมเข้ามาเมื่อกี้ ที่กำลังเดินขึ้นมายังได้ยินเสียงอยู่เลย แต่ตอนนี้เงียบไปเลยอะ มีใครอยู่ไหมอะ ทุกคนเจอช่องนี้ไหม ช่องนี้มันก็สามารถเข้าไปเอ้ยค้างคาวบินเข้าไปข้างในทุกคน ในช่องนี้ก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะ ข้างในเป็นโพรงนะทุกคน ซึ่งผมก็คิดว่าเขาใช้ทางเนี้ยสัญจรด้วยในการเข้าออก เพราะว่าประตูทางเข้ามันมีหลายทางมากทุกคนแล้วก็มันอารมณ์มันเขาวงกตทุกคน เขาวงกตมันสามารถเข้าออกได้หลายทางทุกคนนะแต่เขาคนไม่รู้เส้นทางก็หลงนะทุกคนข้างในคือหลงออกมายากมากเลยพี่ เฮ้ย เสียงโต้ตอบจากไหนวะทุกคน เสียงโต้ตอบจากไหนอะ เฮ้ย ทุกคนเสียงโต้ตอบจากข้างบนเหรอ ข้างบนนี้เหรอ ไหนวะ เฮ้ยทางไหนวะ มันเสียงจากข้างบนทุกคนเฮ้ยหรือว่าเป็นช่องที่ผมเคยเจอตรงต้นไม้วะ ช่องที่ผมเคยเจอในต้นไม้นั่งสมาธิข้างบนนะทุกคน ตรงนั้นก็คือทางเข้าเขาอีกเหมือนกันนะตรงนั้นอะ ได้ยินไหม เฮ้ยแต่ว่าทุกคนเสียงแบบใกล้ๆนี่นะทุกคน ช่องนี้เหรอช่องนี้ไม่น่าใช่ดิทุกคนช่องนี้เป็นช่องแบบว่า เป็นทางอะไรทางที่แบบเข้าไปอีกทางหนึ่ง เฮ้ย ทุกคนผมว่าเสียงข้างบนนี้ทุกคนเนี่ยข้างบนที่ผมเคยเจอน้องต้นไม้ข้างบน ที่น้องต้นไม้เคยนั่งสมาธิอยู่ เฮ้ยพี่ผมเหมือนจะเจอนะทุกคน เจอ นี่เจออยู่นะทุกคนเจอไหม มีอะไรขยับอยู่บนนี้ทุกคนเจอปะ ใช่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 พี่ใช่ใช่ ใช่พวกเขาใช่พวกเขา ใช่เขาแล้วใช่เขา เราอีกทางขึ้นไปก่อน จะคุยยังไงดีวะให้เขาเข้าใจแล้วเอาของมาให้เรากินอ่ะ ผมจะถ่ายทางขึ้นไปก่อนนะตรงนี้ต้องขึ้นไปทางนี้ทุกคนแต่ว่ามันขึ้นลำบากเพราะว่าผมมือหนึ่งถือของเฮ้ย เฮ้ยเขา เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยน มาเอาขนมมาให้กิน เขาคิดว่าผมเป็นใครว่าเขาเอาหินโยนใส่เฉยเลย อ่ะ อยู่ไหนวะ เขาอยู่กันกี่คนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนอยู่นี่อยู่นี่ เขาอยู่นี่ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเจอไหม วันนี้เนี่ย เฮ้ยพี่ใช่ไหม เฮ้ยเนี่ยเขาอยู่ข้างบนนี้คนมันเขาอาศัยอยู่ข้างบนนี้แทนนะข้างล่างมันกลัวไฟป่าหรอหรือว่าไงผมไม่แน่ใจนะ เขาจะอยู่ตรงนี้แทนทุกคน เฮ้ยเขากลัวทุกคนเขาทำท่ามันกลัวพี่เจอไหม เขาทำท่ามันกลัวทุกคน เฮ้ยเขาหิว เขาลูบท้องไปแล้วเขาหิวแน่ทุกคนเขาไงดีส่งไงดีวะ ไปข้างในไปข้างในเอาจะเอาโดดมาให้กิน ทางนี้เหรอ ประมาณนี้เหรอทุกคนทางนี้ใช่ไหม ต้องมาไงดีวะ ทางนี้เหรอ เขาอยู่กี่คนวะ อยู่สองคนเหรอ สองคนแน่เลย วู้ อ้าวเอาขนมมาให้กิน อยู่กับลูกเขาลูกเขาหลับอยู่ ลูกเขาหลับอยู่ทุกคนเมื่อกี้เขาส่งสัญญาณมือเหมือนลูกเขาหลับอยู่นะ ตรงนี้เหรอ ผมต้องข้ามฝั่งนู้นให้ได้ไม่รู้เขาจะให้เข้าไปหรือเปล่านะแต่ผมต้องพยายามเอาขนมให้เขากินให้ได้ก่อนตอนนี้ โอ้เขาขึ้นไปแป๊บนึง ขึ้นไปยากมาก โอ้โหหลังผมโดนกิ่งไม้เกี่ยวไว้โอ้ย เฮ้ยทุกคน เจอไหมพี่เจอไหม เขาอยู่ช่องที่หนึ่งนี้นะทุกคนนะ ซึ่งผมคิดว่าทางเข้ามีหลายทางมากแล้วก็ทางออกก็มีหลายทางมากแต่ผม อาจจะไม่รู้เส้นทางที่เขาใช้สัญจรกันนะทุกคนแต่คนป่าเองอะที่อยู่ในถ้ำเขาจะรู้เส้นทางเขาดีนี่คนเสียงลูกเขาเสียงลูกเขา เมื่อกี้มีเสียงเด็กเลยทุกคน เอาขนมมาให้กินครับ อ้าม นี่ เอาขนมมาให้กิน เฮ้ยเขาหิวผมว่าเขาหากินยากครับเพราะว่าไฟป่ามันลุกลามไปทั่วทุกคน ผมว่าเขาหากินลำบากมากทุกคน เอาไงจะข้ามไปไงดีผมก็ไม่ค่อยกล้าข้ามนะเสี่ยวตกเหมือนกันนะทุกคน เพราะตกไปข้างล่างคือเจ็บนะทุกคนนะดูดิ ดูความสูง เจ็บนะ จากตรงนี้ลงไปเจ็บนะทุกคน เราข้ามไปดูนะส่งขนมให้เขานะทุกคน แต่เราต้องระวังระวังเพราะว่ามือก็ถือกล้องแล้วก็อีกมือก็ถือขนมไว้ทุกคน อ่ะ เขาไม่กล้ามาหรือเปล่าหรือว่าผมไม่กล้าไปกันแน่ อ่ะ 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 เอากินให้ลูกกินด้วยให้ลูกกินด้วย ขอบคุณผมนะ โอ้ยเกือบลื่น อะไรเนี่ยคืออะไรเขาไม่เขากลัวอะไรวะ ไฟเหรอกลัวไฟป่าเหรอ กลัวไฟป่าทุกคนกลัวไฟป่าออกไปหากินไม่ได้ทุกคน ผมไม่รู้ตัวผมคนที่ผมเจอเมื่อวานก็น่าเป็นคนนี้หรือเปล่าวันก่อนอะที่หนีไฟป่ามา ไปหากินแล้วหนีไฟป่ามาขอกินน้ำที่ผมอะทุกคน ไม่แล้ววะอยากเข้าไปมากทุกคน โอ้ เข้าไปได้เปล่าเข้าไปได้เปล่า เออเข้าไปตรงนั้นได้เปล่า ให้ผมเข้าไปเอา ผมต้อง ตั้งกล้องไว้ทุกคนอยากจะตั้งกล้องไว้มากเลยอะ กลัวถือเข้าไปลำบากทุกคนเพราะมือผมจับไม่ถนัดนะ ผมอยากตั้งกล้องไว้แล้วก็เดินเข้าไปข้างในกับเขาทุกคนนะผมหามุมก่อนนะทุกคนนะ โอเคทุกคนผมตั้งมุมนี้มุมตั้งกล้องนะ แล้วผมจะเข้าไปข้างในทุกคนแต่เขาจะฝั่งนู้นทุกคนใช่ไหมเนี่ย ต้องเข้าไปใต้ไม้เข้าไปทุกคนนะโอเคไปผมไปเข้าไปคุยกับเขาแล้วก็นั่งคุยกับเขาแป๊บนึงก่อนนะเมื่อกี้เอาขนมให้เขาไปเรียบร้อยทุกคนนะให้เขานั่งกินขนมกันไปละ ไป จะเข้าไปนะกำลังจะเข้าไปนะ เป็นไง อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ มีคนป่า ลำบากมากทุกคน เขามาช่วยผมทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้ยเสียวตกเสียวตกมาก ทุกคน ไอ้ผมมาถึงจุดที่เขา มารับผมนะ มันข้ามยากมากเลยพี่ มันทางแคบแล้วก็เป็นแค่ต้องไต่ไม้เข้ามาไต่หินเข้ามา โอ้โห เขาแบ่งขนมผมกินทุกคน โอ้ เหนื่อยอยู่นะ อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า พี่ ข้างนี้กว้างมากทุกคน ผมอยากถือกล้องเข้ามามากแต่ว่ามันเดินลำบากทุกคนเมื่อกี้ใช่ไหมต้องใช้มือสองมือจับหินไว้อะ มันถือกล้องมาลำบากมากทุกคน ช่องนี้กว้างมากเลยพี่ เขาอยู่กับลูกเขาสองคนนะ โอ้โห คนอื่นนะคนอื่นนะ ไปล่าสัตว์เหรอ เขาบอกคนอื่นไปล่าสัตว์แต่คนอยู่แค่สองคนนะ พวกเขาไม่กล้าออกไปเพราะเขากลัวไฟป่าบอก ไปไหนไปเหรอไปไหน เข้าไปข้างในไม่รู้เข้าไปทำอะไรทุกคน เฮ้ยไปข้างล่างเปล่าเฮ้ย ไปหาปลา เล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำเปล่า ไปเปล่า โอ้โห แล้วที่มีแบบบ้านเยอะๆหมู่บ้าน แล้วก็ไปหาปลาเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วหาปลา ปลาเปล่า ปลาปลา ปลาโอ้แล้วก็เอามากินด้วยเอามากิน เอาป่ะ ทุกคน ผมชวนเขาไป ในชุมชนข้างล่างนะไปที่น้ำตกเพื่อไปหาอาหารแหล่งอาหาร แล้วก็ ต้องพยายามแบบพาเขาแอบไปแบบไม่ให้ใครเจอเยอะนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาที่พาคนป่าเข้ามาในชุมชนนี้ทุกคน มันก็เสี่ยงกับการโดนจับหรือว่าโดนดำเนินคดีได้ทุกคน แต่ผมอยากจะพาเขาไปมากเพราะว่า อยากให้เขาเปิดจุดใหม่ๆเปิดโลกใหม่ๆแบบว่าไปเจออะไรใหม่ๆทุกคนนะจะลองพาไปดูทุกคนนะ พาไปที่น้ำตกล้างเผื่อเขาให้ไปหาปลากินไปเล่นน้ำอย่างนี้ได้ทุกคนนะเพราะว่าจะได้ ให้เขารู้ว่ามันไม่ได้มีแค่ละแวกนี้ที่เขาอยู่ทุกคนมีที่ที่ดีมากกว่านี้ทุกคน ไปยังไปเปล่าไปยังไปยังไปนู่นไปนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเล่นน้ำ เหมือนลูกเขากลัวทุกคนนะ ลูกเขาเหมือนกลัวไม่ค่อยกล้าไปทุกคน เดี๋ยวมาส่ง เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวมาส่ง เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมาส่งที่นี่ที่บ้าน ผมบอกเขาว่าเดี๋ยวผมพาไปผมกลับมาส่งทุกคนนะ มันคุยชวนลูกเขาอยู่นะลูกเขาแบบกลัวๆไม่ค่อยกล้าไปทุกคน ข้างในลึกมากพี่ๆผมอยากเข้าไปดูมากเลยมันเป็นยังไง โอ้ ลึกมากเลยอะ โอ้เป็นโพรงเลยนะทุกคนนะข้างในนี่เป็นโพรงเลยอะ นี่แจ้ง ครับมันมีลงอยู่ที่ข้าง ไป อันนี้ไปกินด้วยอันนี้ไปกินด้วยเดี๋ยวจูอ้างทีจูอ้างที บางทีก็ผมพูดไทยบ้างกะเหรี่ยงบ้างผสมกันไปนะบางทีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคน ภาษามือผมก็งงๆ ไปไปไป โอ้ เย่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  เย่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  ทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปข้างล่างกันแล้วทุกคนเพื่อไป พาเขาไปเล่นน้ำทุกคนแล้วก็จะไปดูว่า <coughs> เขาจะมีปฏิกิริยาไงในการเจอสิ่งใหม่ๆทุกคนนะ มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วเขาพาลูกเขามาด้วยฝากถือหน่อยถือให้ก่อนแป๊บนึงถือให้ก่อนนะ โอ้โหเดินไปลำบากมากพี่ ต้องระวังลื่นนะ ไปไงต่ออะ แบบนี้เหรออ๋อให้จับขอให้จับ ผมก็กลัวอยู่ดีอะกลัวตก อ๋อมาอย่างงี้มา โอ้โยนเลย มา ออกมาทุกคนตามผมมานะผมลูกคนข้ามบนพ้นเลยทุกคน ผมช่วยเขาทุกคนช่วยเขา ระวังหักนะระวังไม้หัก อ๋อใช้วิธีพิงต้นไม้ ต้องพิงต้นไม้ถึงจะง่ายทุกคนผมไม่ได้พิงต้นไม้นะ โอ้ตัวเล็กนี่มาเร็วมากเลยอะ โอเค รอนี้แป๊บนึงเดี๋ยว ลงไปพร้อมกัน ทางก็ลำบากมากทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงมาข้างนอกที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเขาก็อยู่ข้างหลังผมนะ กำลังจะลงไปข้างล่างพร้อมกันทุกคนโอเคพี่งั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขอ จบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าทุกคนจะพาคนป่าไปท่องโลกกันทุกคนนะคนป่าไปท่องโลกข้างล่างกันไปดูโลกภายนอกกันว่าจะเป็นยังไงบ้างทุกคนไปเดินทางกันทุกคนนะเดี๋ยวมันจะเย็นเกินไปนี่ก็เริ่มเที่ยงใกล้เที่ยงแล้วทุกคนพาเขาไปเล่นน้ำแล้วก็ไปดูพวกสัตว์พวกปลาเงี้ยไปหาอาหารเผื่อไปล่าสัตว์ในเปลี่ยนจุดล่าสัตว์บ้างทุกคนนะไปเดี๋ยวค่อยกลับมาส่งของนะทุกคนนะให้เขาไปประสบการณ์ใหม่